เนี่ยเรามาเล่น deck ไฟดีกว่า อันนี้ deck นี้พอแล้ว ผมเล่นแล้วปวดหัว <laughs> เดี๋ยวก่อนนอนต้องกินพาราสามเม็ดแล้วมั้งเนี่ย
คือเล่นเล่นเด็กนี้คือต้องกินพาราเลยเหรอ
เล่น deck ใบเดียวยังต้องกินเลยล่ะ
ใช่ใช่
ดูทรงฮะ
ใช่นะผมว่าไม่ค่อยเจ๋งนะ
มันยี่สิบดูมือแล้วก็เลื่อนหกสิบอะผมว่ามันน้อยไป แต่ว่าถามว่ามันก็ตีแรงโอเคอยู่นะ ตียี่สิบอะก็ดีกว่าตีสิบอะแล้วดูมือ แต่มันใส่ได้แค่ใบเดียวไง มันเพราะไม่มีแค่ใบเดียว อ่า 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 อืม ไฟเยอะไปไหนวะ ให้ริวอะ
โอ้โห
ถ้ามันเลือดหกสิบตีห้าสิบโอ้โหอันนี้ก็เกินไป อืม
โอ้โหแต่ตีเลือดหกสิบตีสี่สิบนี่ก็เก่งเลยนะมันจะตีห้าสิบเลยเหรอ
อืม
ตีห้าสิบนี่ตายตายหลายตัวอยู่นะ น่าจะโกงเลย
เพราะมิวเพราะมิวใส่ได้ใบเดียวหรือเปล่า มันจะมองในมุมนั้นไงเพราะไม่มีแค่ใบเดียวให้ไง
อ๋อโหจะน่าเกลียดไปนะ
ไม่มาร่างสองขึ้นได้ไหม ในฐานะคนที่ใส่การ์ดอย่างละใบก็ได้ อืม โอ้หนึ่งในสิบสามทุกครั้ง อะไรวะ โอ้มัน Professor สองใบอะอิจฉา ก็มาอยู่ในจุดที่เราอิจฉาคนใส่การ์ดได้มากกว่าเราแล้วเหรอวะ
จริง
อืมแต่ใครริวมันไม่ขึ้นวะ โอ้โนแจกพิษแล้ว ต่อไปไฟฟ้าเออเรายังตีมันได้อยู่ขอแค่ร่างสองขึ้นไม่งั้นผมจะเล่นไอ้นี่แล้วนะมันจะตีร้อยสามสิบทอยใช่ไหม เออ <sighs> เราต้องเล่นตัวนี้จริงเหรอ ไม่อยากเชื่อ น้ำตาจะไหล อย่ามืดก็พอโอเคไฟฟ้ายาวอันนี้จะตีไม่ได้เลย ผมไปเล่นบัดดี้ไฟละจักรพรรดิหมแมลงโอ้ยบัดดี้ไฟผมไม่รู้ดิผมไม่รู้เลย
เออจริงไม่ไม่เล่นไม่ได้ไฟเลย
ผมคุณ ผมผมเล่นแค่อะไรนะไอโซดีแอคแล้วก็ไออะไรนะไอไซส์เก้าเก้าอะไรแค่นั้นแล้วก็ไม่ได้แตะอีกเลย รู้รู้แค่นี้หน่อยอะ
พี่เล่นโซเด็กเหมือนผมเลยผมเล่นโซเด็กตอนเล่นไม่ได้ไฟ แล้วตอนนั้นสนุกเลย
ไม่เร็วขึ้นอืม มันไส้วะมาตีมันมันไส้ อย่าหนีนะมึง
อืมสวัสดีครับสวัสดีคุณด็อกเตอร์พอมเมอร์ไอพอมเปอร์ด้วยนะครับ
สวัสดีดรปอมเปอร์เลยครับ
อันนี้น่าจะเป็น น่าเป็นหน้าใหม่นะเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน <laughs> สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
คนนี้คนนี้อยู่มานานแล้วครับ คนนี้อยู่มานานแล้ว
หรอ พี่อ่านพี่เห็นเหรอ
เออเห็นเห็น
ผมไม่เห็น
เห็นมานานแล้วคนเนี้ย
น่าจะเป็นไม่ใช่ไรผมน่าจะไม่ใช่นี่ ไม่ใช่ตอนผมมาอะไร
อืม
โชว์พลังเลยโชว์พลังเลย
พลังอะไร <laughs> เนี่ยนะเป็นไล่ขวิดมันนะ ในนามอะ แต่ก่อนอื่นเลย ผมบิด บิดผิวมาจุ๊บปุ๊บ โพชั่นไม่ขึ้นช่างมัน แอบใส่เบลไหมเนี่ยเอาจริง แต่ใครเดี๋ยวนี้ขึ้นแล้วมั้งมือเยอะขนาดเนี้ย
มันจะขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร ช่างมันละ
เออ
เอาตัวไปตายแล้วต่อเดี๋ยวนะมันถ้ามันใครริวก็ระเบิดบอร์ดแล้วหลับหมดเลยดีกว่า
ใครยังไม่ทันเลยพี่เชื่อผมใครยังไม่ทัน
ก็ถูก น่ะ เตรียมหนีแน่เลย แต่ถ้ามันไม่หนีก็โดนนะ โดนเลย โพชั่นมาก็ไม่รอด My God ชิหายละ เราจะรอดใช่ไหม
รอดเชื่อผมรอด
เชื่อนะ
เออ โอ้โห แย่ละ
ไว้เรามี X Speed ไง เบลน ตะขาบไม่ ไม่คิดว่ามันจะขึ้นก็เลยไม่ปั้นเพราะว่าเราไม่รู้เลยจะขึ้นเลยประเด็นนะ เราไม่รู้เลยทั้งนั้น
แต่ถ้านายเทลตายนี่ก็แย่นะ
ขอแค่ จบอะในเทียวตายคือทุกอย่างพังอะตรงเนี้ย ไม่ก็มันตีอันนี้ร้อยอันนี้ ห้าสิบห้าสิบ อันนี้ รอมาในไกลแล้วเนี่ย
โอ้โห
โอ้มันเอ้ยมันตีได้ด้วยนะรอบเนี้ย อ๋อ
โอ้โห
<laughs>
ถ้าผมเล่นไคริวตอนนี้อยู่ผมกด surrender นะ ไม่เล่นต่อละกด โคตรน่าสงสารนะไคริว player
ใจตายแล้ว
เออเป็นผมดิ้นแล้ว เข้าใจว่าทำไมคนไม่เล่นไคริวกัน
<laughs> โอ้ย ขำน้ำตาไหล เออมันตีได้แล้วนี้ เบรน top deck หนึ่งในแปด หนึ่งในแปดเท่านั้น ที่เราจะชนะ แค่หนึ่งในแปด อืม
โอ้โห
not bad not bad โอ้ไม่โวไม่โวเราจะไม่โวเว้ยเพราะว่าอย่างน้อยมันตีสามสิบไว้ทุกคน อันนี้เราสับคือมันได้มันแบบมันมีโคกาในมือซึ่งผมคิดว่ามันมี
ปุ๊บเรียบร้อยเขาจวดในโคกะตอนพี่ซับให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่ามันต้องมันต้องตัดสินใจตีเราเว้ยถ้ามันไม่ตีมันจะเอาตัวนี้มาแทนแล้วตัวนี้เราจะไม่ตายเว้ยเราจะได้ตีมันส่วนมันดี
โกด อ๋อเออใช่
มันต้องมันเล่นยาก เพราะถ้า potion มามันสี่สิบถ้าต้อง potion สองใบมันเล่น potion มันยังยังเนี่ยมัน มันต้องตี มันต้องตีอย่างเดียวโอเคโคกะไม่รอดแล้ว เรียบร้อย
เอมีเควานี่นี่
ใช่ ถ้ามันไม่รายการนะ ปกติไม่ใส่อยู่แล้วที่เต็ม บิดเหรอบิดหนีก็ไม่รอดนะโวไม่ได้ แสดงว่าเขาไม่คิดเรามีโจนี่ดังนั้นโอ้เนี่ยนกยางเพิ่งขึ้น เราจะโจนี่ให้เขาดูตกใจเล่น แฮ่
เย่ชนะแล้วไม่มีใครชนะใครดู
ชนะเพราะดวงเขาแย่อะ <laughs> เราชนะเพราะดวงเขาแย่หลายตาแล้วนะเว้ยวันเนี้ย
ก็ไม่แปลกไงก็เราก็ดวงแย่เหมือนกันไง
เราเด็กแย่ดีกว่าเราเล่นอะไรอยู่ก็ไม่รู้เว้ย
แต่จริง
โอ้ย ช็อตเด็ดกีฬาดังไงเมื่อกี้เลือดสิบอะตีไปสองร้อยอะ overkill แบบไม่รู้จะ overkill ยังไงแล้วเมื่อกี้
โคตรเศร้าอ่ะ
อืม คนไทยเป็นเนี่ยเซอร์โอ๊กอะ โอ้ย เมื่อกี้เรามันมี deck แล้วเรามี deck อะไรอีกวะ ต่อสู้เล่นแล้วไฟเล่นแล้ว ทำไปแล้วอ๋อเหลือ deck พลังจิต วันนี้อันนี้น่าจะมาไวไปไวครับผมมาคำๆเฉยๆวันนี้
แชทบอกว่าเล่นเด็กอะไรไม่รู้เล่น <laughs> คนไร้สาระ
อืม แค่ทุกคนรู้เอาไว้คือผมใส่แค่อย่างละใบครับ แค่นั้นก็ตลกมากพอแล้วใครรีวิวละ
หรอเออมีน้ำ ถ้าเป็นเกคงอะ
ก็หา กาดีวะ อมไว้ก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะจั่วร่างสองอะไรบ้าง เพราะตะขาบน่าเล่นกว่าตอนนี้ ปากกาที่ตอนแรกจะใส่ร่างสองสองตัวไปแต่ว่า ไอ้กันนึงมันตีแค่
มันคือเด็กอะไรวะ
อย่าบอกนะว่าเด็กห้ามตีเหรอ
มันมีฟอสซิลเลย
เฮ้ยตลกนะเนี้ย เปิดก่อนได้เปรียบ ไป ตะขาบร่างสองขึ้นแต่หมาร่างสองไม่ขึ้น เอาไงดีวะ แต่นี้ก็เล่นได้งั้นเล่นแอนิบิวนี้ไปเลย ช่างมัน โอ้ โอ้ซักหัวก็ไม่ให้
โอ้ ผู้เล่นไฟเออร์โดยเฉลี่ย
เออ หรือยังทอยแบบญี่ปุ่นเหมือนเดิมวะ น่าคิด <laughs> มันชาร์จหลังแล้วอ่ะ โอเค
ผลมาได้โจทย์รัวๆด้วย
อันนี้น่าสนใจขึ้นเยอะ มันดันเริ่มหลังไง สวัสดีครับ แหม คุณอัปปาก้าผมนึกว่าจะไม่มาเนี่ย
สวัสดีครับ เออคุณอัปปาก้ามาช้าไปแล้วผมเล่นมุกที่ไม่ดีหลายไปหลายรอบแล้วแต่ไปย้อนดูในไลน์ได้นะ
<laughs> อย่าบอกมันดิ
อ้าวโทษที พี่ไปย้อนดูในไลน์นี้ได้เลย
ว่าเป็นรายการเลยวะ โอ้โหแล้วตรงนี้ลงหมาไว้ดีกว่าแม่งเลยเฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ซาบิน่าเราขึ้นเว้ย สิ่งที่เราจะทำก็คือ ทำลายความฝันมัน ใช่ไหม
มันคือเด็กอะไรผมยังไม่รู้เลย
เรียกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่กูชนะละ อีแน่ หนึ่งไพ่ลอม
หนึ่งไพ่เสียสองจี้โอ้
ๆเราหาย มันเป็นเด็กไอเนี่ยฟอสซิลห้ามตีอ่ะ
มันเก่งใช่ไหมบอกที
มันมันห้ามตีเลยนะฮะ
ไม่
ไม่ได้มีแค่หนึ่งวะ เขามีฟอสซิลสองอัน deck ฟอสซิลเหรอเล่น deck ฟอสซิลเลยใช่ไหม มีมเจอมีมวะฮาละ
มันเขาจวนจะหมดเองเลยเนียดใบเดียวเลย
ใช่ โจโหดมาก โอ้แต่ถ้ามันโวมาสับอันนี้กับกองก็เตียวอยู่นะ พลูโตมันตีเท่าไหร่อ่ะเอ้ยมันไม่มันมันเลือดเท่าไหร่
เออได้เท่าไหร่วะ
จำได้ว่าใช้สองจีในการสับกับกองเฉย ถ้ามันติดนะก็คือซวย มันจั่วหาด้วยวะ
ใช่ไหมน่าจะมีนะ
น่าจะมี อุ้ยมีคนโดนให้สิบบาทขอบคุณครับ
หนึ่งร้อยคอในคนปานี่บอกแล้วว่าหนึ่งร้อย
อ๋อหนึ่งร้อย ขอบคุณครับขอบคุณครับอ๋อเลือดหนึ่งร้อย
เนี่ยหนึ่งร้อยแต่ว่าเขาไม่ได้ลงแล้ว
โอเค เออเขา ผมขอบคุณสำหรับสิบบาทเลยนะครับน้ำตาจะไหล ผมมีตังค์ไป <laughs> ซื้อข้าวกินมื้อนี้แล้วครับขอบคุณครับ <laughs> อีตาไหมอีตา ไปอีตาหนึ่ง <laughs> เริ่มเริ่มเหนื่อย <laughs> เริ่มหงุดหงิดแล้ว จั่วอะไรก็ไม่เป็นใจ
พี่จะลงไลฟ์ไลฟ์ตอนไหนเนี่ยจะลงไลฟ์ตอนไหนเนี่ย
ก็น่าจะเล่น
วันนี้
เล่นไอ้พลังจิตอีกสามตาลดจากสี่เหลือสามพอเริ่มเริ่มปวดหัว ก็ประชาสัมพันธ์อีกรอบนึงนะครับวันเสาร์นี้ถ้าผมไม่ติดอะไรผมจะเล่นกับคนดูนะครับผมเดี๋ยวตั้งไลฟ์ผมจะให้คนดูกระทืบผมได้อย่างเต็มที่ครับ ผมจะเล่น deck meme กับทุก deck ที่เป็นไปได้ครับ อย่างเช่นมิวทูปิกาจูครับอะไรเงี้ยครับสตาร์มี่ครับสตาร์มี่ฟรีเซอร์ครับผม เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ เจอทั้งวันเลยวันเนี้ยเจอไปท่านเนี่ย
ทำไมเจอบ่อยวะ โอ้โหแต่มันเริ่มหลังด้วย โอ้โห น่าจะชาร์จหน้าเลยเราจะชาร์จหลังไว้เพื่อเอาอันนี้ไปตีมันให้ตาย เราจะปล่อยนี่ตายห่าไป ดูร่างสามสวยแค่ไหนผมก็ไม่สนใจครับ เพราะว่าหมาผมเก่งกว่าเยอะ นี่แฟกเลย ตะขาบขึ้น
แบบมีมนานๆเพราะว่าอีฝั่งมีมมากกว่าคุณไอที
โว้ย โอ้โห
เพราะอีฝั่งมีมมากกว่า
โอ้คุณเอ็นทีอ๋อวันนี้มัน อ๋อเพิ่งมาเหรอครับสวัสดีครับ
น่า น่าน่าจะเพิ่งมาใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้น่าจะลงเร็วครับดูย้อนหลังได้ครับกับความทรมานของผมนะครับ เล่นเด็กใบเดียว มาสี่เด็กแล้วครับ <laughs> จะร้องไห้แล้ว โอ้โหเขาชาร์จจนครบด้วยว่ะ เขารอแปลงร่างแล้วเนี่ย
ปัญหานะ
เฮ้ยสามสิบ ห้าสิบ ใช่ไหมห้าสิบหกสิบ
ไม่ตาย จะตีเหรอ
หึ
โอเคโอเคไม่ไม่ถามไม่
เนี่ยมันที่ชาร์จมาสี่อ่ะไปหมดเลย
โห ห้าสิบเออวะตายว่ะเพราะมีโจนี่ มีทางกินนะ ยอมแพ้ยังอีฝั่งยอมแพ้ยัง
เฮ้ยเขาสู้ว่ะเขาสู้ ไม่เป็นไรเราเราจะปล่อยเขาสู้ไปเราจะชาร์จหมาเราต่อ ผู้ใจร้ายจริงๆไม่เอาคูชีสมาขึ้นเอ้ยหรือว่าเขาน่าจะแบบเพิ่งไปดูคลิปช่องเรามาไงคลิปเมลเมทัลอ่ะแล้วเขาก็คิดว่าเออลองจัดดูเขาไม่ได้ดูคลิปไงถ้าดูคลิปต้องรู้ว่าเอาคูชีสอะมายืนหน้าจะเก่งกว่า ถูกไหม
ใช่โคชียืนหน้าเก่งว่ะแต่ว่าไม่ได้ดูดตี้
ลงไปเถอะ ลงไปแอคก่อน โลภมากไงไม่ยอม ชาร์จรอบเดียวเออ <laughs> คือถ้าเขาดูถ้าเขาดูอ่ะเขาจะเขาจะรู้ไงว่าเออชาร์จชาร์จรอบเดียวก็พอแล้วเอาคูชีขึ้นมาเลย เพราะคูชีเนี่ยตัวตัวแบกตอนนี้เลยนะ อ่าอังกฤษมาวิวนะครับเผื่อเผื่อคนดูบางคนอาจจะงงว่าเรียกคูชีกันมาตลอดยังไง โอ้ สบาย เท่าไหร่นะร้อยห้าอันนี้ตีร้อยร้อยสี่ ไม่ตายดีหรอ มันไม่น่าใส่ potion เราก็แก้ปัญหาด้วยการ ก็ตีไปก่อนเลยดิ เออ ตีห้าสิบ เฮ้ยตีเข้าสามสิบ ทีเนี้ยถ้ามันไม่มี potion ไอ้นี่ก็ถ้ามี potion ก็ได้ไอ้ใบเดียวก็ไม่รอด ใบเดียวไม่รอดนะต้องสองใบนะ โอเคมีใบเดียว
อ๋อสวัสดีครับคุณยูอีครับ สวัสดีนะครับ
โอ้ยสวัสดีครับ เอ๊ะเพิ่งเคยเห็น หน้าใหม่หน้าใหม่ สวัสดีครับ คลิปพี่ตอนเริ่มหลังอะเอาเมลยืนหน้าถูกแล้วแต่เขาบอกให้ชาร์จเราเดียวใช่ใช่ใช่ <laughs> แล้วแล้วที่จริงอะเอาเอ็กซ์ปีดอะบิดหลบก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าทุกครั้งที่ผมเล่นอะผมเอาแต่คูชีสมายืนผมเอาเมลอะผมไม่ได้หลังอย่างเดียวเลย ไม่ต้องออกมาตีอะ จะเป็นดวงไหนตาไหนดวงซวยจริง
เปิดการ์ดไหม
ไม่ต้องเลนหรอก
มือห้านะ
เชียวแล้ว มือห้าทำได้ได้ หมดแล้วหมดหมดแล้ว เนี่ยตัวนี้ตายก็หมดหมดแล้ว เพราะคูชีสดิสหนึ่งเอาไปไหน
โอ้พี่ทำร้ายอีกฝั่งอ่ะ ไม่แย่
เอา ก็เขายังไม่ได้ศึกษา deck อย่างช่ำชองไงเออ
อ๋อ
ก็ถ้าใครอยากเล่น deck เมลทันเป็นนะครับ แนะนำคลิปช่องเราครับผม <laughs> ซึ่งผมก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะมาจากคลิปนั่นแหละ
อันนี้โปรโมทอีกแล้วเหรอ
สำหรับคนหน้าใหม่ที่เข้ามาครับผมเล่นการ์ดไอเล่น deck ที่ใส่อย่างละใบครับ <laughs> มันอาจจะฮาฮาหน่อย เนี่ยตียี่สิบดิจี้มาเราชาร์จคืนโป้งร้อยยี่ตายอยู่ดี เนาะ
ยอมแพ้แล้วอีกฝั่ง
ออกเกมแล้ว โลสิบโลไปเลยสอง turn เออมันอาจจะคิดว่าไม่กล้าตีมั้งแบบว่าตีแล้วโดนดิจี้อ่ะแต่เขาไม่เริ่มเขาน่าจะไม่ได้คิดเรื่องว่ามีจิโอวานี่มันจะตีหกสิบตายมั้ง เอาออกยาวเลย บี เอ็ม ซะแล้วทางช่องไม่กี่คลิปครับเนี่ยเห็นขายอยู่คลิปเดียวก็เอาเอาคลิปเดียวนั่นแหละพี่เอาจริงๆ
ไงขายขายหลายคลิปอยู่คุณอัลปาก้า คุณไม่ให้ดูอะ
คนต้องย้อนนะครับอันเนี้ย อ๋อเขา บี เอ็ม เราอ่ะเขาออกไปเลยอ่ะ <laughs> ผมจะไม่ยอมเสีย win rate deck นี้ครับเนื่องจากมันหา <coughs> แต่ มันเจอเมลไงเลยต้องขายเมล
เออใช่ถูกจริง
วันนี้เจอเมลบ่อยมากไงก็เลยต้องขายนะ
เออทีไม่ถูก เออวันนี้เจอมาสามรอบแล้วป่ะเอ๊ะเมลอะ
เออ เบื่อ อุ้ยไม่ค่อยเจอเลยนะน้อยอ่ะ อุ้ยกดนี่คือแบบเจอมิวทูเจอ ฟีเซอร์เจอปิกาจูวนอยู่เงี้ย จนเบื่อ คือมากสุดคือเจอบานาอะไรเงี้ยบานากับดอน แล้วดอนนี่ก็แบบต้องดอนดวงดีนะดอนดวงแย่ไม่เคยเจอ มันจะหัวสามตลอด ไลฟ์ไป